การคัดแม่ไก่นะ
ครับ
อย่างหนึ่งต้องดูที่สายเลือดดูที่พันธุกรรมมัน
ครับ
แล้วดูที่เจ้าของด้วย ความเชื่อถือ
<laughs> เจ้าของไก่มีบิดเบี้ยวก็ไม่รู้มายังไงเนาะ <laughs> ครับ
ได้ขนาดไหน ใช่ บางทีแบบว่าบางทีไก่ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่กับคนเนี่ย ไม่มีราคา
ไม่มีราคา
แต่กลับมาอยู่กับคนเนี่ยกลับมีมูลค่าเพิ่ม
ครับมีราคา
ทีนี้มันอยู่คน
ครับคน
อยู่กับความเชื่อถือ
ครับ
พื้นฐานที่เป็นมา
ครับ
ลำดับการดูที่แท้จริงอะนะ คือว่าเราเนี่ยไม่เคยเอาแม่ไก่มาตีกัน
ครับ อันนี้สำคัญนะครับเน้นนะครับ
ไม่มีประโยชน์เพราะว่าอย่างแม่ไก่เนี่ย มันไม่ได้มีหน้าที่ตีกัน
ครับ
มันมีหน้าที่ถ่ายทอดพันธุกรรม
ครับ
บางทีเอามาตีกันเนี่ยกระทบรังไข่ ป่วยตาย
ครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ดู ถ้าดูจริงๆนะ ต้องดูจากคู่เกิดของมัน
ดูคู่เกิด
ดูคู่เกิดเพราะ
เช่น มี5ตัวตัวผู้3ตัวเมีย2
ดูคู่เกิดมัน
ดูคู่เกิดมัน
ดูจากตัวผู้ว่าตัวผู้มันตีแบบไหน เพราะว่าทฤษฎีของสัตว์ปีกเนี่ย
ครับ
มันจะถ่ายทอดให้ตัวเมียเนี่ย 60% ตัวผู้ใน 40%
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนเขาจะเล่นแม่ไก่เนี่ย พอเห็นไก่เก่งๆในบ่อนเนี่ยเขาจะไปตามเอาแม่มันหาแม่มัน
ครับ
โอ้โหแล้วพอจะเจอแม่มัน อายุป้าไปฮะ 4-5 ปี 5-6 ปีอะใช่ป่ะเพราะว่าแม่มันเนี่ยตอนที่มีไอ้ตัวเนี้ย
แก่แล้ว
เพราะสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลานี้อายุ2 ปี
ครับ
ตอนที่มีไอ้ตัวเนี้ยแม่มันก็น่าจะประมาณ2 ปีมันก็ยังสาวๆอยู่กำลังแบบว่า
ครับ
ถ่ายทอดพันธุกรรมดีลูกมันถึงเก่งแต่ทีนี้ในเมื่อเวลาผ่านไป
ครับ
เอาไอ้ตัวนี้โอ้โหมันตีชนะเงินล้าน
อยากได้แม่เว้ย
อยากได้แม่ตามได้แม่จริงแต่ว่าโอ้โหแกคือว่าเอามาเพาะเอามาผสมมันก็ไม่ได้เหมือนเก่า
ครับ
ทีนี้อย่างไก่เนี่ยเราแนะนำเลยนะ ควรจะคู่เกิด
คู่เกิด
ถ้าเราจะหาจริงหาคู่เกิด
คู่เกิดตัวเก่ง คู่เกิดคอกนั้นตัวเก่ง
ใช่ หาคู่เกิดแล้วก็
ครับ
ผสมในเวลาที่เหมาะสม
เช่น
อายุประมาณสัก ปีหนึ่งหรือ11 เดือน
กำลังพอดี
เนี่ย กำลังดีแบบว่าเชื้อฮอร์โมนเพศกำลังแข็งแรง
แล้วมีคนถามเข้ามาว่าไก่บางตัวเป็นสาวตั้งแต่เป็นสาวปุ๊บเริ่มทับไก่6 เดือน 7 เดือนเหมาะไหมไปทำเป็นไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะอย่างหนึ่ง
เพราะว่าอะไรป๋า
รังไข่เนี่ย บางทีต้องทิ้งถึง 2-3 คอก
ครับ
เปลือกไข่จะบาง
บาง
ผิวจะสาก ไอ้พวกนี้จะยังใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
หรือบางทีรูปทรงบิดเบี้ยว
ผิดรูปผิดทรงอย่างที่เขาว่า
ใช่พวกนี้ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ต้องรอให้จนแบบผิวไข่นี่เรียบเปลือกไข่นี่หนา
เรียบ ไหนนะ
นั่นแหละเราถึงผสม
อาจสังเกตเปลือกไข่อาจสังเกตดูว่าไข่ที่ออกมาเป็นหลัก
นั่นแหละใครมีอะไรสงสัยถามมาเลย
ครับ
มันเป็นความรู้อะ
ครับ โอ้ ประมาณนี้ครับนี่คือลักษณะแม่สาวก็ควรจะให้ทิ้งไปประมาณสักคอกสองคอก
ดูไข่
ดูแล้วก็ให้ดูไข่เป็นหลักด้วย
ให้ดูไข่เป็นหลักไข่เนี่ยต้องสมบูรณ์กลมสมบูรณ์ผิวเรียบไม่สาก
ครับ ดูไข่เป็นหลัก ครับ ครับแต่ถ้ายังไม่เหมาะก็ไม่ควรเก็บไว้
นะ ไม่ควรเก็บไว้
ไม่ควรเก็บไว้
อย่างหนึ่ง ลูกมันออกมาจะไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
คือว่าเลี้ยงไปบางทีตายไปเฉยๆอ่ะมันเกี่ยวกับว่าบางทีแม่พันธุ์อายุน้อยเกินไป
ความสมบูรณ์
ใช่ใช่
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากแม่ขึ้นมาครับความสมบูรณ์ที่ว่าตั้งแต่กลายเป็นไข่ก็ยังไม่สมบูรณ์พอออกลูกมา
ใช่
ก็กลายเป็นไม่สมบูรณ์ไปด้วย
อืม
อาจจะเป็นหรือไม่โตมาก็อาจจะทานโรคต่ำก็ได้นะป๋านะอาจจะมีส่วน
ใช่ใช่ใช่
ด้วยในส่วนนั้น
อืมใช่
ครับ แล้วการคัดเลือกพ่อพันธุ์เข้ามาทำ
โอ้การคัดเลือกพ่อพันธุ์เนี่ย มันต้อง สมมุติว่าตัวเมีย
ครับ
ไอตัวเมียตัวเนี้ย เป็นลูกของม้าล่อ
อ่า
คู่เกิดมันก็เป็นม้าล่อ
ครับ
เราอย่าหวังว่า เราจะเอาไก่หน้าหงอนเอาไปเติมเพื่อว่าจะมีม้าล่อด้วยหน้าหงอนด้วย
อ่า อ่าครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เออ มันก็เหมือนคนเนี่ย พ่อถนัดมือซ้าย
ครับ
แม่ถนัดมือขวา
ครับ
จะให้ลูกออกมาถนัดทั้งซ้ายทั้งขวา
ไม่ได้
มันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
ควรจะหาพ่อพันธุ์ที่มีลีลา
ครับ
และชั้นเชิง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกับคู่เกิดหรือว่า
ครับ
พ่อของตัวเมียตัวเนี้ย
หรือไม่เป็นไก่ใช้ปากเป็นขยับเป็นขดอถอยเป็น
ใช่ อ่า
มีเหลี่ยมอย่างนี้ยัง
มันเหมือนกับว่า
ดีกว่า
มันจะเป็นลีลาไปในและออกแข้งไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
มันจะทำให้เกิดพลังแข้งหรือเขาเรียกเบอร์แข้ง
ครับ ครับ
ถ้าเรา เอาไก่ม้าล่อไปเอาไปผสมกับไก่ตรงๆมันก็ออกแข้งไปคนละทิศคนละทาง
เผลอๆก็อาจจะไม่ใช่ล่ออาจจะเป็นไก่ยืนก็ได้เพราะว่ายืนเพื่อหาหน้างอน
ใช่ แล้ว มันถึงมันตีมันก็ตีไม่เจ็บหรอกไก่พวกเนี้ย
ครับ
มันเหมือนกับออกแข้งไปคนละทิศคนละทาง
ครับ คนละทิศ